ต้องจริงจังแล้วในเรื่องนี้ ก็เมื่อเชฟรอนเมื่อ บริษัทน้ำมันใหญ่ๆ
ประกาศตัวชัดเจนครับ
ครับ
ครับ
คือนักการเมืองไทยนั่นแหละอยากได้ผลประโยชน์ ในการยกบริเวณที่มีน้ำมันเนี่ย ให้กับกัมพูชาเพื่อจะไปสูบกับเขาเพื่อจะไปถือกับเขาเพื่อจะไปตั้งบริษัท หุ้นลมหุ้นไม่ลมที่ต่างประเทศเพื่อจะได้กินกับเขา
ครับ
คือถ้าทำในประเทศไทยเนี่ยมันไม่ได้ เกิดในข้างหน้าเนี่ย มี นโยบายที่จะเอาปตท.กลับคืนมาเป็นของประชาชนเกิดประชาชนเลือกใช่ไหมปตท.ต้องกลับคืนมาเป็นรัฐวิสาหกิจเช่นเดิมมี
ครับ
พรรคการเมืองประกาศว่าน้ำมันที่ขุดได้ในประเทศไทยต้องให้คนไทยใช้ก่อนในราคาที่เป็นธรรม
ครับ
ที่เหลือค่อยขายต่างประเทศอย่างเงี้ย เหมือนที่มาเลเซียเขาทำเหมือนที่อินโดนีเซียทำเหมือนที่เยเมนทำ
ครับ
เหมือนที่ประเทศต่างๆในโลกเขาทำแล้วน้ำมันเขาถูกเนี่ย
ครับ
ให้ประชาชนเขาใช้ได้เกิดเป็นนโยบายอย่างนั้นจริงๆน้ำมันที่ขุดในอ่าวไทยน้ำมันที่ขุดในประเทศไทยทั้งหมดคนไทยก็ได้ใช้
คือถ้าเกิดกระบวนการมันใหญ่อย่างนั้นจริงๆแล้วทำให้ รัฐบาลรักษาการก็ตามอดีตรัฐบาลที่เป็นของอดีตนายกก็ตามเนี่ยรวมกันถึงขนาดที่จะบังคับหาวิธีการให้ไทยยอมรับคำพิพากษาอันนี้ซึ่งก็ตรงกับที่ หลายท่านคาดการณ์มาแล้วว่าเดี๋ยวศาลโลกออกมาปุ๊บเนี่ยจะรีบแถลงการรับ
ก็เป็นทฤษฎีสมรู้ร่วมคิด
ครับ
คือคุณ มีประโยชน์อยู่เป้าหมายนั่นก็คือเงินจากการสูบน้ำมัน
ครับ
มันจะต่างอะไรกับสหภาพยุโรปไปปล้นเอาน้ำมันที่ลิเบีย เหมือนกัน สนับสนุนให้เกิดสงครามกลางเมือง แล้วก็ มาคุณมาขายน้ำมันให้กับผมผมจะรับซื้อคุณเอง
ครับ
เนี่ยมันก็เหมือนกันเนี่ย ก็ทำให้ฮุนเซนสบายใจซะ แล้วก็ทำให้เขตแดนทางทะเลเบี่ยงเอาน้ำมันส่วนใหญ่ไปอยู่ในเขตของกัมพูชา
ครับ
แล้วก็ ตรงจุดตรงนั้นที่มีปัญหาอยู่ก็ยกให้กัมพูชาแล้วพอสูบน้ำมันได้เราก็กินกับกัมพูชา เชฟรอน
ตลอดชาติ
ก็ถูก
ครับสำหรับผมนี่
ครับ
ฝากความห่วงใยไปถึงคุณอภิสิทธิ์
ครับ
ว่าช่วงนี้คุณอภิสิทธิ์ควรจะพูดน้อยๆหน่อย เพราะคำพูดของคุณอภิสิทธิ์จะสร้างความเสียหายใหญ่หลวงมาก
ครับ
เนื่องจากว่า ดาวพุธเดิมของท่านอยู่เรือนวิมันอยู่ในเรือนกระดุมพระ แต่เรือนวินาศของท่านคือดาวพุธมันมีมฤตยูอยู่
ครับ
นะครับแล้วมฤตยูของท่านในกลุ่มพุธอยู่ตอนช่วงเนี้ย มันไม่เหมาะที่จะพูดเรื่องบ้านเรื่องเมืองท่านรักษาเนื้อรักษาตัวนะครับประเทศชาติจะได้ไม่บอบช้ำด้วยครับ
อันนี้เป็นคำแนะนำจากผู้ที่
หมายถึงอะไรผมถามนิดหนึ่งดาวพุธดาว
ผู้มีประสบการณ์ครับ
คือการให้สัมภาษณ์ในช่วงนี้คุณเห็นไหมวันนี้สัมภาษณ์มาปุ๊บเรา
ทันทีเลยครับพี่น้องประชาชนกริ้งกลางเข้ามารับสายกันไม่ไหวครับ
นะฮะ มัน เราประชาชนเนี่ยมีความรู้สึกไม่สบายใจแล้วล่ะ
ครับ
แต่ในแง่ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพราะคำพูดของ ผู้รักษาการนายกรัฐมนตรีพูดอย่างนี้ประเทศไทยมันตีประเด็นได้เลยว่าเราเสียดินแดนเราเสียหาย
ครับ
ครับ
ผมเลยบอกว่า ด้วยความรักความชอบท่านนะครับเตือนท่านว่าช่วงนี้ท่านอย่าพูดได้ไหม
ครับ
โดยเฉพาะยิ่งเรื่องบ้านเรื่องเมืองนะครับ
ให้เป็นเรื่องของกระบวนการที่เขาจะตัดสิน
ครับผมกระบวนการที่ก็ต้องรัฐบาลใหม่เขาจะต้องทำ
คือประชาชนเขาถามอย่างนี้ครับก็ถามว่า ศาลมีคำสั่งเสร็จเนี่ยทำไมไม่ถามประชาชนว่ารู้สึกยังไง เที่ยวมาเขาใช้คำว่าเที่ยวมาทะลึ่งตอบแทนประชาชนว่าพอใจแล้วเห็นด้วยแล้วเนี่ย
ครับ
ใช้สิทธิ์อะไรก็ถามครับ
ก็นี่ไงครับตรงนี้ไงครับที่เตือนว่า
ครับ
คำพูดของท่านนายกเนี่ยจะทำลายท่านนายกเอง
ครับ อันนี้ก็เป็นครับ
ทำลาย ทำลายแน่นอน ผมนี่ยังเห็นใจนะที่แพ้แต่ผมได้ฟังแล้วผมว่าโอ้ยสมแล้วที่แพ้เลือกตั้ง
ครับ ครับอันนี้เป็นคำแนะนำหรือเป็นคำเตือนในเรื่องของบ้านเมืองนะครับไม่ได้คิดว่า คุณอภิสิทธิ์เป็นคุณอภิสิทธิ์ในฐานะที่เป็นลูกของใครคนใดคนหนึ่ง
ครับ
แต่ในฐานะนายกรัฐมนตรีซึ่งต้องรับผิดชอบ ต่อคำพูดและก็อธิปไตยของประเทศ เพราะฉะนั้นการท่าทีของคุณอภิสิทธิ์ก็ตามคุณกสิทธิ์พิรมก็ตาม วันนี้ท่านเป็นจำเลยของสังคมที่พี่น้องประชาชนจะต้องมีกระบวนการบางอย่างต่อท่านตามกฎหมาย ซึ่งช่วงหน้าเราจะฟังท่านว่าแต่ละท่านที่เป็นพี่น้องประชาชนท่านมีความเห็นต่อกรณีการแสดงออกของตัวแทนรัฐบาล ของท่านอย่างไรนะครับพักสักครู่ครับ ครับกลับเข้าสู่รายการสู้เพื่อบ้านเมืองซึ่งเป็นเวลาของท่านนะครับ ท่านสามารถแสดงความคิดเห็นได้นะครับที่เบอร์ 023790992 023790993 แสดงทัศนะต่อคนที่มาทำหน้าที่เป็นรัฐบาลของท่านว่า ท่านมีความเห็นอย่างไรนะครับกับการแสดงออกของคุณอภิสิทธิ์และ รัฐมนตรีกสิทธิ์พิรมครับสวัสดีครับสายแรกครับ สวัสดีครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ ครับเชิญท่านเลยครับ
เจริญพร
ครับนมัสการครับท่านครับ
เจริญพรคุณโยมทั้งสามคุณโยมมาลินคุณโยมไตรกรคุณโยม
ได้เลิกครับ
ได้เลิก
ครับ
ได้ยินนะ
ครับ
มันเป็นอย่างนี้ ที่ ประธานรัฐสภาได้พูดเอาไว้บอกว่า สสอยู่ที่ผู้เลือกแต่ตอนนี้ต้องเปลี่ยนใหม่แล้วนะ
ครับ
สสไม่ได้อยู่ที่ผู้เลือกแล้วอยู่ที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง จะมีประสิทธิภาพหรือจะมีประสิทธิผลนะ
ใช่ครับ
เพราะว่าเป็นผู้กลั่นกรองนะแต่นั้นผู้เลือกไม่ดีแต่ผู้กลั่นกรองดีปัญหาก็ไม่มีนะ ทีนี้ผู้เลือกไม่เข้าท่าผู้กลั่นกรองไม่เข้าทีก็เจอผีเต็มสภาเนี่ย
ใช่ครับ
นะสิ่งเหล่านี้ปรากฏเกิดขึ้นอย่างนี้แล้วในหลักที่แท้จริงถ้าเราจะยังให้มีกรรมการการเลือกตั้งต่อไปเนี่ยเราไม่ต้องใช้องค์กรทั้งหลายมาเลือก เราประกาศบุคคลมาเลยว่าใครจะมีความสามารถแล้วหนึ่งถ้าไม่เป็นไปตามระบบก็คือให้ตัดคอตัวเอง ในหลักของมันอย่างนั้นนะ
ครับ
เหมือนว่าเราเลือกกกต.ต่อไปเหลือให้3 คนอย่าไปเอาเกินกำหนดเพราะโลกมันตามหลัก ประเทศไทยหรือโลกไหนก็ตามแต่ประเทศเรานี่มีแค่3ฤดูนะคือฤดูฝนฤดูหนาวหนาวร้อนจะ5 คนมันเกินฤดู มันไปเขาเรียกมันไปองค์เขาเรียกอะไร องค์ห้าของอะไรนะมันผิดหลักคือเขาเรียกว่าองค์เมตตาต้องเอาองค์ฤดูคือหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวแค่3 คนพอแล้วหนึ่งใช้คำประกาศว่า30 คนมาเลือกให้เหลือ3 คน ให้เขาเลือกกันเองเลือกกันไปเลือกกันมาอย่างนี้จะดีกว่าจะไม่ต้องใช้องค์กรอื่นแล้วเพราะใช้องค์กรไม่เป็นสับปะรดแล้วนะการใช้องค์กรเลือกไม่เป็นสับปะรดไม่ใช่ว่าหัวหน้าฝ่ายค้านหัวหน้ารัฐบาลรัฐบาลไม่ต้อง
ครับ
เอาคนที่กล้าที่สุดใน60 ล้านคนเนี่ยมาเป็นบุคคล3 คนอย่างนี้เห็นจะสมบูรณ์ดีกว่าถ้ายังมีต่อไปนะแต่ถ้าไม่มีต่อไปก็เขาเรียกอะไรกลับไปใช้ระบบไป
ครับ
มหาดไทยกับ
เหมือนที่ท่านว่า
กระทรวงศึกษาธิการการเลือกตั้งแล้วเรามากลั่นกรองมาช่วยกันไอ้คำว่าโกงไม่มีถ้าเราช่วยจะออกแบบนะเหมือนเราออกแบบตาสัญลักษณ์8 14ในหลวงเนี่ยฉันใดออกแบบตาเลือกตั้งก็ได้
<laughs> ครับ ครับ
ถ้าเราจะทำกันอย่างจริงจังนะไอ้พวกผีไอ้พวกอะไรมันจะเขาเรียกอะไรไอ้เทปผีซีดีเถื่อนหรือว่าไอ้บัตรปลอมนี่มันจะหาไปต้องหาไม่ต้องมาหาก็แล้วครับเมื่อเราจริงจังร่วมกันกระทำนะสิ่งเหล่านี้จะไปสู่ความเป้าหมายสำเร็จได้แท้จริงแต่ว่าเรามีเป้าหมายแต่ไม่ช่วยกันทำมันก็ไม่ไปสู่ความสำเร็จก็กลายไปเขาเรียกว่าอะไร
ครับ
ผู้ที่ไม่ดีก็อยู่ที่ผู้เลือกตั้ง
ครับ
ว่าสสที่ไม่ดีก็อยู่กรรมการการเลือกตั้งว่าไม่สามารถจะกลั่นกรองได้ใครถูกใครผิดในหลักที่แท้จริงกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยควรจะโยนกลับไปเมื่อมันเหมือนกับว่าครั้งหนึ่งที่ในหลวงไม่เซ็นให้เห็นไหมโยนกลับโยนกลับโยนกลับอ่ะฉันใดกรรมการการเลือกตั้งเมื่อดูแล้วบุคคลคนนี้ไม่ถูกต้องตามสมบัติที่จะเป็นผู้สมัครเนี่ยก็ต้องโยนกลับไป หลักการต้องใช้ระบบนั้นนะถึงจะถูกต้อง แต่ว่ามาอย่างที่เขาพูดบอกว่า ก็ใกล้จะตายอยู่แล้วจะไปทำความรุนแรงก็เกิดไม่ใช่ในหลักที่แท้จริงต้องเขาเรียกว่า ตายเหมือนไม่ตายก็ต้องกกต.ชุดนั้นเนี่ยเหมือนทุกวันนี่ที่เขาเรียกหาสลิดธนรัตน์คือเด็ดขาดเรื่องการใช้กฎหมายไงรับผิดแต่เพียงผู้เดียวอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
นะหลักอย่างนั้นนะทีนี้ว่ากรรมการชุดนี้ไม่มีเชื้อวิญญาณสลิดเลยอ่ะ นะไม่มีเชื้อวิญญาณนะคนที่จะมาเป็นกรรมการการต่อไปเนี่ยการตัดสินต่างๆที่
ครับ
เขาเรียกว่ากรรมการชุดนี้มันตัดสินว่าบุคคลไม่ใช่ตัดสินคณะเนี่ยคณะพวกนี้เขาไม่จัดเป็นบุคคลนะบุคคลจะไปบริหารประเทศนี่ต้องจัดเป็นบุคคลผู้ใหญ่ยิ่งกว่าช้างนะไม่ใช่ว่าเนื้อหาสาระไม่สมควรก็ยกโทษให้โจทก์จำเลยไปว่าไม่ต้องผิดอย่างนี้ไม่ได้หลักอย่างนี้ถ้าคิดอย่างนี้ก็เรียบร้อยนะ
ครับ ครับ
เขาเรียกแม่น้ำจากใหญ่จะกลายเป็นเล็กจากคลองจะกลายเป็นใหญ่โตแต่ว่าไม่สามารถใช้ผลประโยชน์ได้ไงเขาเรียกมันตื้นเขินเหลือเกินเมื่อน้ำตกนิดเดียวก็ท่วมเมื่อฝนหายไปก็แล้งทันทีลักษณะเช่นนี้ไม่ควรมาเป็นกรรมการการเลือกตั้ง
ครับ
นะแล้วก็แม้ที่บอกว่าอภิสิทธิ์เนี่ยมันไม่ควรให้อยู่ในโลกเลยซ้ำไปกระดูกควรจะปล่อยให้มันลอยฟ้าไปอยู่บนยอดไม้อยู่ซ้ำไปความคิดแบบนี้ก็ทั้งที่เขาก็แล้วกันอีกว่าไม่ควรไปเข้าศาลเลิกมาตั้งแต่ อภิสิทธิ์ยังไม่ลงท้องแม่
ครับ
บุคคลผู้นี้ระยำมากการกระทำอะไรที่ตนเองยังไม่เกิดแล้วมากระทำสิ่งเหล่านี้นะควรจะเชื่อโบราณกาลนานสมัย
ครับ
ขอเจริญพร
ครับนมัสการครับ ก็ท่านก็เห็นชัดเจนว่าก็ทางอภิสิทธิ์ พูดถึงในแง่ความ กล้าหาญก็ยังไม่พอ แต่นี่กระบวนการที่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสามท่านครับ
ครับเชิญครับ
ครับสวัสดีครับ
อภิสิทธิ์ มีหน้ามาหลอกคนไทยอีกนะครับ คือการกระทำคุณยืมมือศาลโลกที่ยกแผ่นดินให้เขมรชัดเจนนะแล้วคุณมีหน้ามาหลอกคนไทย คุณมีหน้ามาหลอกคนไทยจริงๆว่า ประเทศไทยไม่ได้เสียอะไร
ครับ
จริงๆคุณและรัฐบาลของคุณนายกสิทธิ์กระทำผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา119ชัดเจนแล้วนะครับ เขาทำอะไรเนี่ยเขาทำให้อาณาจักรไทยต้องไปอยู่ในอำนาจอธิปไตยของเขมรนะครับ
ครับ
จริงๆมาโทษของคุณคือประหารชีวิตนะครับ หรือจำคุกตลอดชีวิตคุณไม่มีสิทธิ์คุณไม่ใช่ว่าคุณไม่มีสิทธิ์อยู่ในแผ่นดินไทยนี้ต่ออีกไปแล้ว โทษของคุณมันหนักหนาสาหัสสากรรจ์นะครับประหารชีวิตนะครับแล้วคุณยังมีหน้ามาหลอกคนไทยทั้งชาติอีกอ่ะ คนหลอกได้แต่เพียงบางส่วนเท่านั้น คุณยืมมือศาลโลกเพื่อจะยกแผ่นดินให้เขมรเท่านั้นเอง คุณคือ มองง่ายๆอ่ะครับว่ามันเกมการเมืองระหว่างประเทศแค่นั้นเองเนี่ยจะตัดสินให้ ไทยถอนกำลังฝ่ายเดียวมันก็ดูกระไรอยู่ เลยอ้างแบบว่าต่างฝ่ายต่างก็ถอนไปเถิดต่างฝ่ายต่างก็ถอนแต่จริงๆแล้ว ไทยมันเสียเปรียบ 100% เลยกัมพูชาได้เปรียบ 100% เลยกัมพูชาไม่ได้เสียอะไรเลย เขาอยู่เขายึดครองแผ่นดินไทย เขาอยู่ได้ชุมชนวัดอยู่ได้ชุมชนเมืองอยู่ได้คนของเขาอยู่ได้ตลอด แต่คนของเราไม่สามารถที่จะยืนอยู่บนแผ่นดินไทยยืนอยู่บนแผ่นดินไทยได้แล้ว
ครับ
ใช่ไหมครับ คุณชัดเจนแล้วคุณจะมาหลอกคนไทยไปถึงไหนคุณอภิสิทธิ์ คุณทำอะไรกับชาติบ้านเมืองนี้ ใช่ไหมครับและจริงหรือเปล่าที่เขากล่าวหาว่าคุณขายชาติจริงหรือเปล่าเพราะการกระทำคุณมันบ่งบอกกรรมมันเครื่องชี้เจตนาแล้วอะ
ครับ
คือคนไทยอย่านิ่งนอนใจอ่ะต้องเอานายอภิสิทธิ์นี้ประหารชีวิตแล้วก็ผู้ร่วมกระทำผิดทั้งหมดเนี่ย ต้องประหารชีวิตให้ได้เลยเพื่อสะสมการกระทำของคุณที่กระทำไว้ และลองไปดูสิครับกระทรวงต่างประเทศเรามีเหรอครับกระทรวงต่างประเทศเราไม่มีเรามีแต่กระทรวงต่างประเทศ สาขาเขมรน่ะ เพราะคนในกระทรวงต่างประเทศเจ้าของกระทรวงอ่ะเขาทำอะไรเขาทำทุกอย่างเพื่อจะยกแผ่นดินไทยให้เขมรเขาทำทุกอย่างเพื่อยกบ่อน้ำมันให้เขมรแล้วเขาไปจ้างนักวิชาการ7.1 ล้านมา แล้วสื่อฟรีวีทุกย่องที่ออกมาเนี่ยเอานักวิชาการแต่ละ พวกนี้คือนักวิชาการขายตัวให้กับเขมรทั้งนั้นน่ะที่ออกมาแต่ละช่องแต่ละ ช่องฟรีทีวีทุกช่องเนี่ย คนพวกนี้สื่อให้เห็นได้ชัดว่า เขาร่วมกระบวนการ ยกแผ่นดินไทยให้เขมรชัดเจน คุณไม่เคยปกป้องเลยว่าแผ่นดินไทยคุณตั้งขึ้นมาคุณตั้งข้อขึ้นมาคุณก็แผ่นดินเป็นพื้นที่ซับซ้อนแผ่นดินเป็นของเขมรตั้งนานแล้วคุณตั้งอย่างนี้ขึ้นมาตลอดเลย และคุณไม่ได้ ตั้งขึ้นมาว่าแผ่นดินไทยนะตรงนั้นเป็นของแผ่นดินไทย แต่คุณตั้งขึ้นมาตรงนั้นเป็นของแผ่นดินเขมรคนไทยอย่าไปอยู่ในแผ่นดินไทยนะออกมาทุกช่องสื่อฟรีทีวีและนักวิชาการที่ขายตัวทั้งหมดที่ออกมาจ้อทางฟรีทีวีอ่ะคนพวกนี้พยายามที่สื่อเห็นว่า ไทยพยายามจะ ยึดของเขมรมา ของเขมรก็นะแผ่นดินของเขมรอย่าไปยุ่งของเขาปล่อยเขาไป คือมีแต่อย่างนี้ไงประเทศชาติเรามีแต่ คนขายชาติคนขายตัวอย่างนี้ไงประเทศชาติเลยเป็นอย่างนี้
ครับ
ครับขอพูดเรื่องโพลอีกนิดหนึ่งคือโพลน่ะเราเห็นชัดเจนแล้วอยู่เบื้องหลังของนักการเมืองเท่านั้นเองโพลเกิดมาเพื่อปั่นกระแสและรองรับเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์ คือช่วยนักการเมืองแล้วสื่อก็รับไปต่ออีกเราจะเห็นได้ว่าสื่อจะรับต่อโพลนี้ตลอดเลย
ใช่ครับ
คุณออกมาคุณทำโพลกันมาเนี่ยมันเพื่ออะไรเพื่อผลประโยชน์ของนักการเมืองเท่านั้นขอบคุณมากครับ
ครับ ซึ่งท่านก็ชัดเจนครับว่า น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกันระหว่างโพลกับนักการเมืองสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีทั้งสามท่านนะครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ทีแรกผมก็ไม่ค่อยกล้าจะมั่นใจในคำว่าขายชาติไอ้เนรคุณเนี่ย อย่างคุณไกรกรว่าวันนี้ผมรู้สึกมีความมั่นใจว่าคำนี้สมควรจะใช้นะผมยังเชื่อมั่นนะถ้าพวกนี้แถลงการยอมรับถอนทหารออกนะ ผมว่ามันต้องจัดการแล้วอย่างเงี้ยมันต้องเล่นตั้งแต่ศาลเขาบอกศาลปกครองศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าไอ้ MOU 43 JBC TRO เป็นโมฆะมันยังไปใช้อย่างเงี้ย